ย กูย้านมันเพมันพังแหม ก็กูสิบ่หมุนนั่นแหม
เอ้า เจ้าจ่มอีหยังล่ะอีกเท่านี้
อุ้ย อันมึงฮู้เฮ็ดบ่นี่แหม
เครื่องซักผ้านี่
เออ กูอยากซักนั่นน่ะนะ ลูกกูนั่นว่าคันเอาไว้จังซี่มันสิตาย มันสิตายเฮ็ดหยัง มันบ่ได้ใช้งาน มันสิมาตายเฮ็ดหยังมึงวะ
โอ้ย คันบ่ได้ใช้มันก็ตายคือเพิ่นว่านั่นล่ะ เครื่องซักผ้ามัน เพิ่นเอิ้นว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่น เวลาเฮาบ่ใช้งานน่ะมันสิเสีย
เอ้า อีอันนี้แทนที่มันสิยังใหม่อยู่คือเก่าบ่แม่นบ่
บ่ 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 บ่คือ บ่คือ นี่หาละติดตั้งไปหยัง
เฮ็ดแบบใดล่ะ กูก็บ่เคยเฮ็ด กูอยากเฮ็ดอยู่ ถ้าแม่นกูได้เฮ็ด บ่แม่นกูสิเซาซักมือซะบ่หือ
สิยากอีหยังล่ะยาย นี่เด้ เจ้าก็เบิ่งติล่ะ บ่อนปุ่มเปิดปุ่มปิดนี่
กูฮู้อยู่ กูบ่ฮู้สิเอาน้ำเอาในใส่นี่นะ
น้ำในเจ้าก็สิไปยากอีหยัง คันเจ้าบ่ต่ออัตโนมัติใส่นี่ เจ้าก็เอาอันนี้มาใส่ติล่ะ เวลา
เอาหยัง จะเปิดน้ำ เอาอันนี้นั่น
เปิดน้ำมาใส่ เวลาเจ้าสิซักน่ะ เปิดน้ำใส่ก่อน จั่งค่อยมาเปิดปุ่มนี่
โอ้ย จะมากู
เปิดปุ่มนี่ ตั้งเวลา บัดนี้เสื้อผ้าเจ้า
สกปรก โอ้น่ะ มดแดงน้อยมาจ่อ มันสิตายแล้วบ่เครื่องนี่ซั่น
มันสิอยู่ในนี่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเหิงปานใดล่ะนี่
โอ้ย มันมาตั้งได้เดือนหนึ่งล่ะ 2 เดือนล่ะนี่
เจ้าของก็เอาตั้งแต่กะละมังใส่ผ้ามาซักจังซี่
เออ เออ ก็เคยเฮ็ดจังซั่นแต่พุ้นเฒ่าพี้ บ่เคยเฮ็ดแนวนี้
บ่แม่นสิเอาอันน้ำใส่ในนี้
ใส่ละ เขาเปิดจังใด กูบ่ฮู้ว่าหม่องเปิดได้
นี่ละ นี่ละ เปิดออกมานี่ นี่
ใส่ละบัดนี้
นี่ เอาน้ำใส่นี่ เอาแฟบใส่นี่
เฮ้ย นี่ได้อีหยังมันตัวนี้
ตัวนี้น่ะบ่อนปั่นแห้ง ซักตัวนี้ มันปั่นเรียบร้อยเบิดแล้ว ล้างเรียบร้อยเบิดแล้ว กะว่ามันสะอาดแล้ว ก็เอามาปั่นแห้งอยู่นี่ เอ้า อีหลี
กูก็ว่ามันยากตินาง กูบ่เคยเฮ็ด กูก็ว่ามันยาก
นี่ก็บ่อนปุ่มตั้งเวลาปั่นแห้ง สิเอาจักนาทีล่ะนี่ 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาทีก็ได้ จะหมุนปึ๊บมา มัน
บ่ยากแม่นบ่นี่ เว้าอยู่นี่
บ่ได้ยากพอเม็ด
โอ้ย กูย้านมันยากติ จังว่ามันตั้งอยู่จังซี่
แต่ว่าข้อยขี่รถผ่านไปผ่านมาวังอันนี้ ข้อยเห็นเจ้ามาซักจังซี่ แม่นอยู่บ่
เออ ซั่นตั๋ว กูเฮ็ดบ่เป็น กูจังว่ากูสิถามเขาเจ้า ถามหมู่สูเคยเฮ็ดนั่นติ กูละเข้ามาซักอยู่ในนี่
เจ้าบ่ต้องไปถามไผ ถามข้อย ข้อยฮู้หมด นี่เกี่ยวกับซักผงซักผ้านี่ข้อยฮู้หมด เจ้าบ่ต้องไปถามผู้อื่น นี่แหละ ตัวนี้อัตโนมัติ อีกอันหนึ่งมันอัตโนมือ
เออ กูนั่นใส่จังซี่
โอ้ย เขาซื้อเครื่องซักผ้าดีๆมาให้ เอาแฟบใส่นี่ เอาน้ำใส่นี่ เอามือไปย่อ
เออ กูเฮ็ดบ่เป็น กูบ่ฮู้ไปเสียบไฟแม่นาง
โอ้ย ข้อยเมื่อยนำเจ้าเด้ ซา เขาซื้อเครื่องซักผ้ามาให้ดีๆนี่ 9 กิโลพุ้นตั๋วนี่ เห็นบ่
9 กิโลแปลว่าหยัง 9 กิโล
เอากะทั้งน้ำทั้งผ้านั่น มันจุได้ 9 กิโล เกินนี้บ่ได้
เฮาสิชั่งซั่นบ่ เฮาจังได้ซักนี่
เขาหมายถึงว่าเจ้าเพื่ออย่าไปยัดใส่จนอันนี้มันสิเฮ็ดให้เครื่องเพ เข้าใจอยู่บ่
โอ้ย ไคตั๋วมึงว่า 9 กิโลเนาะ กูสิเอามาใส่เหม็นเหมิดเฮือนนั่นแหละในหั่นนั่น
โอ้ย คุณยายเอ้ย ก็ซักเทื่อละหน่อยติล่ะ เจ้าก็อย่าให้มันเต็มเกินไป กะว่าเอาน้ำเอาใน เอาอันผ้าเอาแฟบใส่นี่ แล้วก็เอาตัวนี้มาปิด
นี่ล่ะ กูสิบ่ได้เฮ็ดอีกแล้วล่ะ กูสิได้ไปซักเอามือ เอามือมาซักแล้วเด้อนางเด้อ กูฟังแล้วกูเมื่อย
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
กูย้านกูเฮ็ดบ่เป็นนี่ ยังมีการสั่ง 99 โล 10 โลอยู่ กูบ่เฮ็ดหัวมันดอก กูยาก
โอ้ยเนาะ กะซั้นกะซัก